จู่ๆนางเอกสาวค่ะวิว วรรณรทนะคะก็โพสต์ ไอ จี Story ค่ะบอกว่าไม่ชอบคนโกหกนอกใจ หลายคนก็เลยสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ พอมีโอกาสได้คุยกับหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒ เลยถามถึงเรื่องนี้ค่ะ ก็ได้คำตอบนะคะว่ามันเป็นเหมือนมีการเล่นเกมตอบคำถาม ว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไร ซึ่งส่วนตัวก็รู้อยู่แล้วว่าเขาชอบแบบไหน ไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเราหรือคู่ของเรา ตอนนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าด้วยสถานการณ์ แต่ว่าคุยกันตลอด คบมาสามปีแล้ว มันก็มีการปรับจูนเข้าหากันเรื่อยๆ ยังไม่มีแพลนแต่งงาน ทำงานกันก่อน
ช่วงช่วงวันเกิดของผมในตอนนั้นมันเป็นช่วงที่แบบว่าเหมือนสถานการณ์ยังไม่หนักขนาดนี้ครับ
อืม ยังมีการเจอกันได้ใช่ไหมคะ
ก็ ใช่เจอกันได้ยังไปข้างนอกได้เพราะวันเกิดผมกับวิวเขามันเป็นเดือนเดียวกัน
อืม อืม
วันเกิดผมก็แต่วันเกิดผมไม่ได้ไปไหนก็ก็กินข้าวที่บ้านผมแล้วก็เขาก็มีเหมือนเหมือนสั่งเค้กแบบ handmade
อืม
มาให้แล้วก็มีทำคุกกี้มาให้ด้วยน่าจะสามสามครับสองถึงสามปีครับ
อืม สามปีเนาะ ประมาณสามปี
มันเป็นเรื่องของเวลามีคนมาถามเขาทำเป็นเป็นเป็นมีเหมือนแบบ questionnaire ให้คนมาเลือกข้อแล้วก็ถามอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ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 ผมหรือว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับความสัมพันธ์ของเราหรอกเขาแค่ถามว่าสิ่งที่ไม่ชอบคืออะไรซึ่ง
อืม อืม อืม
ผมก็รู้เหมือนกันว่าเขาก็ไม่ชอบแบบนั้นแล้วก็เชื่อว่าผู้หญิงทุกคนก็ไม่ได้ชอบคนแบบนอกใจหรือคนโกหกอยู่แล้วครับเจอกันน้อยครับน้อยครับเพราะว่าเราไปข้างนอกไม่ได้เนาะแล้วก็มันก็ไม่ได้มีอะไรทำอะครับหมายถึงว่าเจอกันก็คือแบบมานั่งดูหนังหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
บางทีเราก็เราก็ให้เขาทำอะไรที่บ้านเขาเราก็ทำอะไรของเราไปไม่ได้ไปไหนเลยครับ
<chuckles> มีแต่รูปเก่าๆใช่ไหม
ก็เลยไม่ได้ถ่ายใช่มันมีแต่รูปเก่าๆก็เลย
อืม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนมาไหนก็เลยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปใหม่กันก็เลยไม่ได้ลง
อืม
จริงๆปรับจูนขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วในสถานการณ์ที่มันเป็นอย่างนี้ก็ก็ไม่มีใครเคยเจอเนาะ
อืม
แล้วก็พอเป็นอย่างนี้ก็เหมือนเราก็ต้องพยายามปรับตัวของตัวเองด้วยครับแล้วก็เขาก็ต้องพยายามปรับตัวของตัวเองด้วยคือคือเมื่อก่อนเวลาเราเบื่อเราออกไปข้างนอกได้ไปเจอเพื่อนได้แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เนาะ
อืม
เราก็ต้องเข้าใจกันว่าแบบเออเราก็ต้องหาอะไรทำกันเองคุณก็ต้องหาอะไรทำของคุณเราก็ต้องหาอะไรทำของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องให้เวลาซึ่งกันและกันในการที่แบบเราจะทำอะไรของเราโดยที่โดยที่เข้าใจกันนะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ